มีบ่อมาด้วยนะน้ำตก
มีบ่อปลาด้วยเห็น
เดี๋ยวเราไปดูปลาตรงนู้นดีกว่า
อลิสอันเตล่าอันนี้ห้องเราครับเข้าห้องเลยมาดูห้องกันก่อนเดี๋ยวมาดูที่แอบกันก่อนเราเตรียมตัวที่ซ่อนแอบ
น้ำอุ่นมากเลยอะ
วันนี้เราจะไปเชอราตัน
เชียวอาตา
ที่ปรานบุรี
ที่บานบุรีเชียวรัตันด้วย ถึงแล้วบานบุรี
มาออกเดินทางไป เชอราตันปรานบุรีนะครับเป็นเชอราตันรีสอร์ทปรานบุรีเราจองไว้เป็นห้องแบบ pool villa two bedroom อลิสขาอลิสพร้อมลุยยัง
พร้อม
พร้อมไม่พร้อม
พร้อม
พร้อมก็ขึ้นรถเลยพี่ฟามิโก้ได้เอามาไหมกับพี่เป็ดเอามาไหม
อยู่บนหลัง
อ๋ออยู่นี่ไงเราเดินทางด้วยอุปกรณ์พร้อมเต็มหลังรถเลย
มันเข้าได้
อลิสขามานี่เลยเซเว่นแล้ว
อลิส
เติร์ดอลิสขาวัดอุณหภูมิก่อน เรียบร้อย
ก็ถึงตรงนี้ไง มีชั้นล่างด้วย
ไป ต่อไปอลิสอยากได้อะไรอีกความสุขจากการช้อปปิ้งเหลือเกินนะคู่นี้ อาเจล่ามาจ่ายตังค์ครับเอาวางที่เคาน์เตอร์เลย
เยี่ยม โอ้ยเยี่ยม
ฝากเจล่าด้วยครับ ครับอลิสมา
มีน้ำเยอะมากเลยมีปลา
ปลามันนั่นไงดูสิ ปลาเห็นตัวท้องอ่ะ
มีบ่อมาด้วยนะน้ำตก
มีบ่อปลาด้วยเห็น
เดี๋ยวเราไปดูปลาตรงนู้นดีกว่า
ก่อนเนาะ
มีปลาไหม
น้ำมีปลาในน้ำตกไหม ลูกมีปลาเนี่ย
ไม่
เห็นไหมปลาสีทองเห็นพี่เต่าไหมพี่เต่ากำลังว่ายน้ำอยู่เนี่ยอันนี้พี่เต่านั้นน่ะเห็นพี่เต่าไหม
มองไม่เห็นน้ำเลย
อันนั้นพี่เต่า ชูแขนขึ้น ตืด อาติล่าตืดครับถึงไหมครับอ๊บ
ช้าๆนะคะ
อลิสอันเตล่าอันนี้ห้องเราครับเข้าห้องเลยมาดูห้องกันก่อนเดี๋ยวมาดูที่แอบกันก่อนเราเตรียมตัวที่จะแอบห้องพักสวยงามมากเลย
แอบเยอะแยะไปหมด
นี่มีอ่างน้ำให้อลิสอาติล่าเล่นด้วยดูสิ อลิสได้อะไรมาคะเนี่ย
ได้หน่อยบี
ได้ baby แกะให้
น่ารัก ได้อันนี้นี่ไม่เห็นน้องเฉียว
ดูสิ นี่เขาทำดีนะเขารู้ว่า
นี่น้องเฉียวน้องเฉียว
ได้ครับเขาทำดีนะ
มันน่ารัก
คือเขาเป็นห่วงมาตรฐานของเด็กอ่ะเขาไม่ใช่แม็กเหมือนตลาดนัดนะเขาจะเป็นแม็กแม็กแม็กแล้วแกะปุ๊บแม็กอันตรายเขาจะใช้เป็นคลิปมันไม่มีแม็กกระเด็น
อุ้ยน่ารัก มันน่ารัก
นี่ปลอดภัยสำหรับเด็กด้วยโอ้ยดูสิ มาแล้วครับค่อยๆออกมา
เด็กน้อย
เด็กน้อยนี่มีรถโอ้ยมีเตียงอ๋อมีเตียงด้วยอลิสมาเหรอเราประกอบเตียง เดี๋ยวอลิสประกอบเตียงไปนะ เดี๋ยวแกะพี่อาติล่าด้วยแกะพี่ติล่าก่อนครับพี่อาติล่าเป็น
ไม่หนูประตอบไม่เป็น
รถบรรทุก fiction
นักเถียวห
รถบรรทุก fiction บรรทุกกี่คันเนี่ยมีบรรทุกได้กี่คัน 1 2 3 4 5 6เทปเอาเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆไม่มีแม็ก
นูประตอบไม่เป็นน่ะ ว่าเป็นอะไรเนี่ย หิวข้าว
ออกมาแล้ว นี่ติล่ามีถนนด้วยเห็นไหม ออกมาแล้วครับแกะเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นรถแข่งบนถนน อันนี้รถตักดิน
แล้วจะประต่อให้หนูหน่อยประต่อให้หนูหน่อย
อาจจะต่อเตียงให้ครับอาติล่าไปนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวต่อเตียงให้น้องก่อน
มาต่อเตียงให้น้องนี่
ต่อเตียงให้น้องประกอบเตียงอันนี้เอง
อั นนี้เป็นสีฟ้าเอา
ประกอบเตียงให้น้องนอน
เอาหลาน
อ่ะฮะ
รถ
ประกอบเตียงให้น้องนอน
เดี๋ยวเอาไปเล่นที่พื้นดีกว่า
อ๋อจะเล่นที่พื้นเหรอคะมาลงมานั่งเล่นข้างล่างเตียง
พื้นเตียง อันนี้จะเป็นอาชีฟ้าประต่อประทานล้านค่ะ ประต่อทานล้านแบบนี้
รู้ละประกอบแบบนี้นี่เอง
น้ำเล่นเลย มีล้อ น้ำเล่นน้ำสนุกจังเลย พี่จะเอาถุงนี้ไปเหรอ พี่อาติล่าพี่อาติล่าประต่อให้เสร็จตอน เจ๊เจ๊ ช่วยตี ช่วยตี ชูตาชูตา
นี่เตียงน้องได้แล้วอันนี้คือเตียงน้องอันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋ออะไรบ้าง
ไม่รู้จ้ะ หัวน้อง ป้าหนูหัวน้อง
อลิสนี่ไงไปเข็นน้องนะไปเข็นน้องไปเดินเล่นไปอลิสไปเข็นน้องไปดูเข็นน้องมาดูโรงแรมเราดีกว่า
อย่า
ติล่าเดินมาครับ จับมือจับมือ
ไม่ เดี๋ยวตก
ไม่เป็นไรก็จับมือไงนี่ไง
นี่ก็
อติล่าเก่งติล่าเดินได้ด้วยอลิสเดินเองอลิสเดินมาครับ
ไปเลย
อลิสเก่งด้วย เฮ้
เขียวจันทร์ฝนมิโต
อลิสอติล่าครับเราลงสระแล้วของใครเป็นฟลามิงโก้ของใครเป็นพี่เป็ด ฮะ น้ำเย็นไหมดูสิลองจับน้ำเย็นไหม น้ำไม่เย็นน้ำอุ่นด้วย
ไม่เย็น มัน
สระว่ายน้ำน่าลงมากเลยอ่ะ
แห้ง
อันนี้เป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวนะเป็นส่วนมาก
เนี่ยมันแห้ง และฉัน น้ำอุ่นมากเลยอะ
อลิสมีฟลามิงโก้ไหมคะ
ไม่ต้องตีขา
ไม่ตีขาใช่ไหม
อึ๊บเอ้ย
จับแน่นๆครับ
เย่
ไปแล้ว อ๋ออยากว่ายน้ำใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวก่อนอันนี้ไม่เล่นอันนี้เล่นทีหลัง อันนี้จับดีๆนะคะ1 2 3
แดน อย่าเอาปู อย่าเอาปู
อ๋อมีมดใช่ไหม
ตัว
มดมันไปแล้ว
มันยังไม่ไปเลย
ไปแล้ว
ตัว
ไปแล้ว
มดเหลืออีกตัวนึง
อุ้ยห้องน้ำมาดูห้องน้ำที่สวยมากเลยอ่ะแอบก็ได้ด้วยเข้าไปดูสิ
โอ้
แล้วเข้าไปดูห้องน้ำ
อยากให้ฉันแอบแล้วอ่ะ
สวยมากเลยดูสิห้องน้ำมันสวยมากเลย นี่เห็นวิวข้างนอกด้วยหรือว่า
ขอเล่นฉันแอบแล้วอ่ะ ขอเล่นฉันแอบ
จะ ไม่แอบตรงนี้ก็ได้อันนี้มาดูก่อนมาดูที่แอบก่อนไงจะมาดูที่แอบก่อนจะมาแอบตรงนี้ก็ตามมาดูแล้ว
ว่ามันแอบให้หมด
ดูตรงนี้แอบตรงนี้กันตรงนี้เป็นสวนด้วยเห็นไหมสวนสวยมากเลยอ่ะ
อย่าเข้าไป
ฮะ
อย่าเข้าไป
เดี๋ยว จะให้มาดูห้องนั่งเล่นก่อนห้องนี้ก็แอบได้ตามมาเลย นี่ประตูห้องนั่งห้องแอบที่นะนี่เราจะมาแอบฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้เป็นห้องนั่งเล่น
มันห้อง
มีโซฟาด้วยแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าเข้าไปแอบข้างในก็ได้ตรงนี้ก็แอบได้นะคะ นะดูไว้ก่อนนะ
มันจะเล่นฉันแอบ
ใช่ไงเรามาดูที่แอบกันก่อน
มาขับรถได้ด้วยมาขับรถได้ด้วย
แล้วก็มาดูห้องนี้มาดูฝั่งนี้อลิสดูสิ นี่ห้องน้ำตรงนี้ก็มีสวนด้วยล่ะ
ที่มันยาดีได้ด้วย
ใช่มีอันนี้ได้ด้วย
เดินเด่นเด่นไปด้วย
แล้วก็ มาเราจะเริ่มกันแล้วใครจะปิดตา
อันนี้
อันนี้มาปิดตาตรงนี้ค่ะ อันนี้ปิดตาห้องนี้นะ
จะนี้มาแอบให้หมดเลย
ตั้ง
1
อาติล่ามาแล้วเดี๋ยวแอบดูแล้ว
3 3 7 8 9 10 15 26 29 25 5 5ในแอบหายไปไหนกัน เดิน เหลืออีก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 15 26 29 20ในแอบมุดไปไหนกัน พี่ ลิน
อันนี้หลบกล้อง
ไปแอบอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะไหนนะพี่เจียงน้องอาติลา บ้องนะเขียว
อยู่ไหนนะ
บ้องนะเขียว
อยู่ไหนนะ
บ้องนะเขียว
อยู่ไหนนะ แล้วเราเปิดดูดูเปล่า ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ใช่
ฮ่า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 ต่อไปอาติล่าปิดตาอาติล่าห้ามแอบดูนะ
ไม่ใช่นะเขียวปิดตา
อลิสบอกอาติล่าห้ามแอบดูนะ
เขาอะไรนะ ต้องไป โชว์ ต้องไปหาเนโชว์ โชว์ โอ้ย อาเชอยู่ไหนนะ อาเชอยู่ไหนนะ
ไหนเนาะ
อยู่ไหนนะ อาเชอยู่ไหนนะ
ไปหาอลิสเลยอลิสอยู่ไหนเนาะเอ้ยระวังระวังชนครับอลิสอยู่ไหนเนาะ อลิสอยู่ไหนเนาะ อลิสอยู่ไหนเนาะ อาทิตย์หน้า
วะ น้ายังมาอยู่ไหน มาอยู่ไหนเนี่ย
ไหนเนาะไอหาสิ หาสิครับ
ตรงไหนไม่ตะไม่เชียนเลยเชียน บ๊ายบาย
อลิสแอบในตู้อ่ะ ไม่ใช่ไหมปะไปเล่นทรายจะไปเกาะอะไร
ปูผ้า
ฮะ
ปูผ้า
ไปปูอ๋อเอาผ้าไปปูด้วยใช่ครับ
วันนี้ได้บอก
อันนี้มีป้ายบอกว่าไป beach beach คือชายหาด
ปิดคือใจอ่อน
สะอาดเดินตาม
สะอาดเดินตาม
จับมือพาลิซ่าพาลุยพาไปทะเลปรานบุรี
มันเล่นใจ
อ๋อได้เลยไปเล่นทรายกัน เราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า อันนี้เป็นรถประจำตำแหน่งของเรา คาโบนาร่าอลิสอยู่ไหนเอ่ยกินอะไรไป
ไป
คาโบนาร่า ไหนดูสิคาโบนาร่าอลิสดูสิเผลอแป๊บเดียวอลิสกินคาโบนาร่าหมดจานแล้วอ่ะ อันนี้เป็นไก่สเต็กของ
คาโบนาร่า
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 ใช่อลิสชอบกินคาโบนาร่า กินอะไรครับ กินคาโบนาร่าเหมือนกันเหรอ อร่อยไหมครับ อร่อย
หมาเยอะไง
จะเอาบอ บอ บอ จะเอาบอ บอ ว้าว
โอ้ของเล่นเต็มไปหมดเลยดูสิ
ในรถตาบินเนี่ย
สวยด้วย มาจะทำ
ไทล่าไทล่าตอนนี้ไทล่า
ได้ครับ ให้ติล่าอลิสตักอะไรเอ่ยอลิสกำลังทำอะไร
ดามันเอารถเอาแอบ
อ๋อเอารถแอบยกรถไปใต้ดิน
ป๋า สวย
ไปเลย
อุ้ยไม่ไหว
ไม่ไหวรถมันหนักเนาะ เฮ้ เห็นไหมเราได้กอล์ฟมาแล้ว
รถไฟร้านรถ หน้า
เอ๊ สวยด้วยนี่ไง
สวยอ่ะ
ข้างบนด้วยเห็นไหม ไปสร้างปราสาทปี๊บปี๊บปี๊บอติล่ามันวีวอวีวอมาแล้ว
ไม่ต้องด้านตรง
สร้างปราสาท
อัน
เร็วรถไปเร็ว
เขียวเขียวเขียว
ครับอติล่ารถอลิส รถ
ปราสาทตรงนี้
รถต้องเอาไปทำความสะอาดทำยังไง
ปู มีปู นั่นนั่นแม่ อาปู ปูเดี๋ยว
ตัวไหมเนี่ย
ตัวเลยอุ้ยมันน่ากลัวนะ
ไม่น่ากลัวหรอก พระอาทิตย์ยามเช้าขึ้นแล้วเห็นไหม นู่นไง สวยสวยไหมคะ
คนที่แล้ว
มาถึงห้องอาหารแล้วอาทิตย์ล่าเราไปดูอาทิตย์ล่าจะกินอะไรครับ ไป กินขนมครกไหมคะ
อันนี้ ช้อนหายอยู่แล้ว
ไม่เอา
ไม่เอา
นี่อาทิตย์ล่าของอาทิตย์ล่าอยู่นี่ไง มีโดนัทเอาโดนัท
อยากกินโดนัท
อ๋อ
อยากกินโดนัท กินโดนัทอยากกินโดนัท
ได้ค่ะเดี๋ยวจะช่วยตัดให้นะครับ พอยัง นี่พี่ติล่าอลิสเอาอะไรอลิสชี้ครับ
เอาโดนัท
เอาโดนัทเหมือนกันใช่ไหม
โดนัทต้องเริ่มปันแล้วก็แตก
พอยังครับ พอยังครับ
พอแล้ว
พอแล้วนะครับ ถึงแล้วครับ เรามาถึงเชอราตันแล้วอลิสมาแล้วตะโกนสิ อลิสบอกว่าอลิสมาแล้วอติล่ามาอติล่ามาแล้ว อลิสแป๊บหนึ่งอลิสแป๊บหนึ่งครับอลิสแป๊บหนึ่งครับติดผมก่อน
นี่มันยืนได้
ใช่สำคัญเด็กทารกเลย
นี่นะมันยืนได้ เราไม่ใหญ่
ใหญ่กันดีกว่าแล้วเก่งครับตีขาครับตีขาด้วยตีขาทั้งสองคนเลย อีกหน่อยนะฝึกเขาทำมือนะพี่อ้อมนะ